เหนื่อยกว่าเก่าแต่ดีแน่นอน ชีวิตของคุณจะหมดหนี้หมดสินใครที่ตั้งเป้าไว้นะ เดือนนี้ต้องบอกว่าในชาวราศีมีนสู้แล้วรวยจริงๆค่ะ
FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีมีน ประจำเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2565 นะ ในทิศทางที่ในชาวมีนจะใช้ชีวิตอย่างไร ต้องบอกว่าในชาวมีนน่ะเป็น กลุ่มราศีที่จิตใจดีมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าใครถ้าเข้าถึงในชาวมีนนั่นเขาเทให้คุณหมดเลย ทั้งตัวทั้งหัวใจทั้งเงินในกระเป๋าทุกอย่าง แต่ถ้าใครเข้าไม่ถึงหรือไม่เข้าใจในโลกของเขา คุณก็จะงงอยู่อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีแฟนในชาวมีน คุณจะต้องเข้าใจเขาอย่างเดียว คุณไม่สามารถที่จะพูดคำอื่นได้เลยว่าคุณไม่เข้าใจหรือคุณมีเหตุผลเป็นของคุณเองไม่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจมีนอย่างเดียวนะคะ ในชาวราศีมีนจะค่อนข้างสุนทรีแล้วก็ จิตใจเขาเหมือนนางฟ้าเทวดาเนาะประมาณนี้แหละ แล้วก็ไหลลื่นเอาละทีนี้มาเข้าเรื่องเมื่อกี้พูดเข้าข้างในใครที่มีแฟนชาวมีนนะจะต้องใช้ชีวิตอย่างไงทีนี้เรามาเจาะลึกกันสำหรับชาวมีน เดือนนี้บุญภาวาสนาส่งที่คุณได้ทำบุญสุนทานมาตลอดนะคะ แล้วก็มันจะส่งผลให้คุณมีความสุขมากๆมากๆตรงนี้เกิดจากบุญที่คุณได้สร้างมาที่คุณได้ทำมา และใครก็อยากอยู่ใกล้ชาวราศีมีน เพราะฉะนั้นคุณจะโดดเด่นในเรื่องของที่ปรึกษาการวางแผนหรือแม้กระทั่ง ใครก็แล้วแต่ที่พูดแล้วไม่หยุดความรุ่มร้อน ไม่หยุดในเรื่องความโศกเศร้า แต่ถ้าคุณไปหาคนในชาวมีน พูดกับเขาแค่คำสองคำเฮ้ยมันมีเสน่ห์มันมีพลังอ่ะมันมีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้คนนั้นน่ะเขาสามารถย้ายความรู้สึก ย้ายจุดโฟกัสได้ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นหมอดู เป็นคนให้คำปรึกษา หรือแม้กระทั่งมองหามองเห็นในเรื่องของธุรกิจนะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักนะ เกี่ยวกับเรื่องสายบุญนะ เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาให้ความรู้โดดเด่นมากจริงๆสำหรับในชาวมีนหรือใครค้าขายนะ อย่างประกันชีวิตที่จะต้องดูแล นะใช้เอกลักษณ์ของในชาวมีนที่มีความจริงใจ ตรงนี้คุณจะได้ใจสาธารณชนมากๆนะคะ ในสำหรับชาวมีน แต่ใครถ้าจะดึงคนมาให้มันเป็นเสน่ห์กับองค์กร ให้เป็นเสน่ห์กับกลุ่มนะคะ กลุ่มก้อนที่อะไรจะทำงานใหญ่ หรือนักประชาสัมพันธ์ นักการตลาด ดึงราศีมีนเข้ามาช่วยโดดเด่นมากๆนะคะ และในชาวมีนคุณจะต้องบอกว่า หลุดหนี้หลุดสินสิ้นสุดกันสักทีนะในเรื่องความทุกข์ทรมานต่างๆนะเราเรียกง่ายๆว่าดวงคุณต้องบอกว่าใครที่บริหารมาดีทำมาดีทั้งหมดใครมีการมูที่แบบสุดปังมูไม่หยุดอย่าย่นย่อในการทำคุณงามความดีเพราะในสิ่งที่คุณทำคุณจะอยู่เหนือในพลังของภูตผีปีศาจและเขาก็จะมาเป็นมิตรกับคุณในสิ่งที่เขาหวาดระแวงคุณหรือคุณกำลังอยู่ใกล้คนที่คุณรู้สึกหวาดระแวง คุณก็ไม่ต้องหวาดระแวงแล้วเพราะทุกอย่างมันจะมารวมตัวแล้วก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนและสมัครสมานสามัคคีคุณจะมีตัวช่วยคุณจะ ต้องเหนื่อยต้องดิ้นรนต้องตื่นเต้นต้องทำงาน อันนี้คือสิ่งที่มีนต้องเจอเพราะฉะนั้นมีนจะเจอเรื่องตกใจที่ต้องเดินทางด่วนนะเหนื่อยกว่าเก่าแน่นอนแล้วก็มีความรู้สึกว่าเรื่องสุขภาพอาจารย์แนะนำว่าในชาวมีนให้ระวังในเรื่องของความดันนะคะในระบบความเครียดการปวดเมื่อย กล้ามเนื้อเพราะฉะนั้น ในชาวมีนต้องดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีทำแล้วก็ต้องมีช่วงเว้นด้วยถ้าเกิดรู้สึกเหมือนมันผิดปกตินะอย่างในบางคนมีอาการเหมือนการบีบรัดหดเกร็งของกล้ามเนื้อบางทีไปหาหมอหมอหาโรคไม่เจอมันเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ อะไรที่มันเป็นเหนือธรรมชาติมันกำลังอยู่ใกล้ๆมีนเพราะมีนนี่ก็ กำลังวิ่งหนีเจ้ากรรมนายเวรและกำลังไปจุดที่ร่ำรวยและรุ่งเรืองโชคดีทำมาค้าขายก็โชคดีเหนื่อยกว่าเก่าแต่ดีแน่นอนชีวิตของคุณจะหมดหนี้หมดสินใครที่ตั้งเป้าไว้นะแต่เอาจริงๆเรื่องหนี้สินให้มองว่าถ้าคุณได้บ้านได้รถแล้วคุณเป็นหนี้คุณต้องมองว่าคุณชนะกว่าเพราะสามารถกู้เงินจากธนาคารได้นั่นหมายถึงเครดิตที่ดีเพราะว่าการได้อสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เพิ่มก็เป็นการได้ทรัพย์สมบัติเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นโอกาสอะไรก็แล้วแต่จะมาที่ชาวมีแต่ใครที่สะสมทำความดีมาตลอดเลยมันจะเบ่งบานตรงช่วงเนี้ยเบ่งบานมากๆเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทำความดีอะไรมาตลอดเวลาก็อวยพรให้กับตนเองให้ตัวเองได้รับความสุขได้รับความโชคดีประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการงานการเงินความรักนะคะเดือนนี้ต้องบอกว่าในชาวราศีมีนสู้แล้วรวยจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ